สำบายดีอยู่ดีมีแฮงยามเช้าครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ช่อง พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official เฒ่าผีปอบครับพี่น้อง ยามมาอาบน้ำพี่น้อง นี่แหละผู้เพิ่นได้บุญคักกองมัว เอา อีพอสองอีพอนี่สุดยอดครับ
ตอนนี้กลับขึ้นมา
ผู้ได้บุญคักกองมัวสนอกเมื่อคืนได้เบิ่งหมอลำบ่พอ
เออ มา
เมื่อคืนได้เบิ่งหมอลำบ่สนอก
มามาฮอดตีหนึ่ง
โอ้ฮอดทีนึง
พระย้ายไปนอนหรอเช้าก็มาอีกวันตีห้า
เออ มาซ้ำเช้าอีก
ครับ
<laughs> ยามมื้อเช้า
รับดีอยู่เล่นดีอยู่มวนอยู่
ยามมื้อเช้าเราก็มาซ้ำเบิ่งหมอลำอีก
สมพลสาพลเลืออยู่สาวน้อย
โอ้ สมสาสมลืออยู่เนาะ
เอออยู่ในโทรทัศน์ตากับเบิ่งตัว
เบิ่งตลอดบ่พอโอ้
เออติดตามที่โทรทัศน์
ขอบคุณหลายๆครับ
พูดน้อยๆล้ำดีๆเล่นดีๆ
เพิ่นแล้ว มาเฮ็ด มาซอยทางวัดต่อเรา
เออเออเป็นพระท่านยกวัดละ
โอ้ สุดยอดโอ้พอพอท่านยกวัดเนาะ
เออ อยู่วัดสองเถาทั้งวัดป้าวัดบ้านละ
อันหลวงปู่ตอนนี้เพิ่นอยู่บ่เนาะ
มันสิอยู่อยู่เด้อ
ผมมาอยากไปกราบเพิ่นแต่แต่ว่าไปแล้วบ่เห็นเพิ่นผมก็บ่กล้าเอิ้นบ่
เออ เดี๋ยวไปอยู่ในกุฏิแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราลอง ลองย่างไปเบิ่งเนาะ
เออไปดู
หาหามีบุญ
เออ
<laughs> หามีบุญก็สิได้เห็นเลาอยู่
ว่าเราอยู่ดอกย้ำนี่
เห็นเลาอยู่ดอกเนาะ
เออแล้วสิพักผ่อนแต่ตอนบ่าย
อือ เอาคนล่ะผู้ซอยงานวัดมีแต่รุ่นนี้เด้ <laughs> เออขี้เฮ็ดหยัง <laughs> เออแปลว่ามาเฮ็ดเวียกว่าติพอ
นี่ฮะแต่แต่ยังมานอน ว่าว่าเฮ็ดเวียกอย่างไหม
เออคือว่ามาเฮ็ดเวียกซอยว่าติ บรรยากาศในวัดหลัง หลังจากบุญแล้วพี่น้อง บุญแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับ เอา บุญบุญเลิกเพิ่นว่าบุญเลิกแล้วเห็นผามเฟี้ยงเป็นไม่ไร เห็นได้ยืนพีวีหนีเมียลี่บ่สั่งกันพี่น้องเอ๋ย สถานลานบุญเมื่อวานคึกคัก มื้อนี้ก็ตามเหตุตามผลตามปัจจัยพี่น้อง บุญแล้วเนาะ เมียนของเก็บของบัดนี้ วันนี้ก็สิได้ลง แข้งลงขา กินข้าวกินน้ำ สรุป ผลงานแล้วก็สิ เข้าสู่ฤดู เตรียม พื้นที่ลงไร่ลงนา
ตามตามตาม เป็นลังอ่ะนะ
เออ สอดแจ้งบ่ เนี่ย
สอดแจ้ง สอดอยู่จ้ะ
สอดอยู่
บ่เศร้าบ่แล้วเอาบ่มา
เออ บ่เลิกบ่เศร้าก็ว่าเนี่ยบ่เลิกบ่แล้วก็ว่าเนี่ยบ่เศร้าบ่แล้วพอนะ บรรยากาศในวัดตอนนี้ โอ้หลวงปู่เพิ่นเพิ่นมีธุระเนาะผู้ข่าวสิย่างไป กราบเพิ่น พระครูสุนทรสิริสารหลวงปู่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เนี่ยเมียนของ
พี่นาสิฉลองลดราคาให้เด้อ
<laughs> สลองหยังพอ
ฉลองที่แล้วเรียนจบ
โอ้สสลองศาลา โอ้สลองมณฑปเอามณฑปนี่เป็นมณฑปหยังพวก ของตาเห็นพี่น้อง เอายางไปเบิ่งซั่น อันนี้ก็มาทางวัดแล้วล่ะ เออยางมาเบิ่งมณฑป มณฑปหลวงปู่ได้เนาะโอ้มีพิธี พุทธาภิเษก มีพิธีเออมีพิธีพะนะ พิธี ปีหน้าจังสิฉลองว่าซั่น โอ้ไอ้ศาลา ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่พระครูสุนทรโอ้เพิ่นสิ นี่ครับ เพิ่ง เพิ่งดับเทียนโอ้นี่เนี่ยรูปเนี่ยพี่น้อง ผู้ขาก็บ่ได้ย่างมาจักเที่ย ขออนุญาตหลวงปู่ โอ้นี่ครับ เพิ่น ที่ดับเทียนก็สิเป็นมื้อก่อนมื้องานมื้อวานนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ หลวงปู่นางเจินเทินอยู่นี่แหละโอ้ ของตาหูว่า เป็นที่ประดิษฐาน เนาะใส่คำว่า ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่ สาธุสาธุสาธุ หลวงปู่ชัยครับพระครูสุนทรศิริสาร เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ หนองสองห้องครับ ขออนุญาตกราบหลวงปู่จะเข้ากันพี่น้องครับ ครับพี่น้องหลังจากกราบหลวงปู่รูปเหมือนหลวงปู่ครับ เอา อ่านอวยสวยขี้ยางไปทางหันหมอลำครับบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเกิดเป็นคนนี่ให้สร้างน้ำทำบุญเด้อ ตกยามเช้าให้ไปวัดจังหันตกกลางเว้นให้แต่งเพียรค่อยคำให้เจ้าจำศีลห้าภาวนาศีลแปดจังสิพ้นจากหม้อไปพ้อพระนิพพานเพิ่นว่า พญาเฒ่าเก่าโบราณครับ จะมันดีค่ะ จะมันดีครับเขาเจ้าสั่งเขาเจ้าสอนไว้ โอ้ยยังไปหาหลวงปู่ยังกันนะครับเรื่องไหนก็ได้มาแล้วไหม
นั่นหลวงปู่อยู่พอดี
ครับครับ
ข้างหน้าคุณเลย
<laughs>
นี่
เออเป็นวาสนาตัวนี่ครับตัวเป็นๆของหลวงปู่ขออนุญาตปู่ปู่ครับได้ยินบ่น้อเนาะ สาธุปู่ให้ขออนุญาตปู่ถ่ายรูปสันเข้าไปครับนี่
กันแล้ว
ครับเมื่อวานว่าสิเข้ามากราบแล้วล่ะอันก็เห็นนั่นคนหลายเนาะย้านวุ่นวายย้านเมื่อยก็เลยบ่ได้เข้ามาครับ
อ๋อ
ได้ยินแต่อั่นไทบ้านว่าขับรถอยู่วงหมอลำนี่ล่ะครับผมอะเดินทางตลอด
เออ
เท่าใดแล้วก็ได้ยินแต่ว่าอั่นเก้าสิบพรรษาเอ้ยเก้าสิบปี
ในเก้าสิบปีนี่
ป๊าดหลวงปู่อันนี้ถามผมขออนุญาตถามหน่อยเด้อ
เออ
เมตตาตอบอันบวชตั้งแต่ออกโรงเรียนพุ่นติครับ
ตัวคุณถ้าเป็นเป็นเป็นพระ
โอ้บวชพระ
เออตอนนี้บ่บ่ได้บวช
โอ้บวชพระบวชบวชยาวเลย
อืม
โอ้
บวชยังเนี่ย
คักเนาะจั่งใดอยู่
บวชปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สองสี่เก้าเก้าป๊าดบวชปีสองสี่เก้าเก้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ได้พรรษาเท่าใดแล้วครับขออนุญาตครับ
พันสามเจ็ดสิบกว่ากว่าไปแน่นะ
เจ็ด เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ว่าทันได้เอ็ดเนาะกว่าอยู่แต่ว่าทันได้เอ็ดปานใดเออหลวงปู่อันหลวงปู่เป็นอันเป็นคนบ้านนี้เลยบ่ครับเกิดอยู่บ้านนี้เลยบ่ครับ
บอกปัจจุบันนนลัง
โนนลังกับหนองสองห้องนี่แม่นบ่ครับ
ต้องห้องนั่นแหละทางต้องต้องห้อง
โอ้อำเภอหนองสองห้องผมว่าแม่นอั่นส่วนมากห่าลางเที่ยก็เห็นแต่อั่นหลวงปู่หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลางเที่ยก็มาจากทางอื่นก็มี
สวยมากก็สวยมากก็มีแต่งสั้นคู่มือเนี่ย
บ่ค่อยอยู่ก็ แม่น แม่นไปจากทางอื่นไปเป็นเป็นเจ้าอาวาสไปอยู่หม้องอื่นจั่งซี้แหม
อืมบ่ได้อยู่ใกล้กัน ไปอยู่เจ้าคณะตำบลอำเภอ
อ๋อ
ไปหลายคนบ้านหมู่เนี่ยไปเป็นอยู่แถวภาคกลางภาคใต้หลายอยู่พวกไปเป็นเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดอย่างมีหลายคนภาคนี่
ครับ อ๋อครับ ครับผมครับเป็นบุญลูกหลาน
อืม
อันได้มีโอกาสมากับคณะหมอลำก็เลยมา
อืม
ขออนุญาต
ไป
ขอความเมตตาหลวงปู่ให้
มาขนของใส่เขาเถอะ
อัน
ถึงหมอลำ
ครับ ขับรถอันไอ้ขนเวทีนี่ครับ
โอ้ <laughs> ไอ้หนึ่งลูกหลานก็อยู่บ้านนนทั้งตัวแต่ก่อนหาขับขนอ้อยขนยังให้เขา
อ๋อ
บาดนี้พวกหมอลำมาเอาบัดนี้
อืม
บ้านเนี่ยบ้าน
บ้านใกล้กันนี่แหละเนาะ
เออบ้านนั้นโอ้บ้านพระบักแหบใช่ไหม
ครับ
อืม อำเภอพ้น
อ๋อเอาผมขออนุญาตหลวงปู่เด้อครับสิ
เออ
ลาแล้วครับ ขอบคุณหลวงปู่หลายๆที่เมตตา อันให้สัมภาษณ์ให้ถาม สาธุ ดำรงธาตุขันธ์โดนๆเด้อปู่เด้อยาวๆให้ลูกเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานได้
เออ
กราบได้ไหว้โดนๆ
ใครอยู่
<laughs>
ก็บ่ค่อย
บ่เจ็บบ่ไข้ปานใดดอกเนาะครับ
เจ็บบ่ไข้ปานนั้น
แต่ว่ายืนนิ่งอยู่บ่ยืนยามยืนอยู่
นี่ มันมันเพียงมันปวดขามากมากช่วงช่วงหนึ่ง
ก็ บ่ปวดขา
ปวดขาตั้งแต่แอวลงไป
อ๋อ
หาฟ้ากิ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มันก็เริ่มมันเริ่มเศร้า
สาธุขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆครับ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
อืม